สวัสดีครับลำโพงร้องคาราโอเกะ YS สองศูนย์สาม มันเชื่อมต่อยังไงเดี๋ยวเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ กดปุ่มซ้ายบนเพื่อเปิดเครื่องครับ กดค้างครับ
Bluetooth mode.
บี ที กระพริบอย่างนี้นะครับ ไฟกระพริบแสดงว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ให้เอามือถือที่จะร้องคาราโอเกะนะครับ มาเปิดโหมดบลูทูธแล้วเชื่อมต่อ วาย เอส ดี Speaker ครับ พอมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ ไฟตรงนี้จะติดค้างนะครับ กดจับคู่ลำโพงจะมีเสียง ตึ้งดึงไฟติดค้างแสดงว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับลำโพงมีเสียงแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเชื่อมต่อไมค์ยังไงครับ ไมค์มันอยู่อย่างนี้นะครับ เอาออกมานะครับ มีไมค์สองตัว ไฟแสดงสถานะตรงนี้มี mix หนึ่งกับ mix สองนะครับ ไมค์สองตัวนี้เป็น A กับ B นะครับ ปุ่มกดไมค์เหมือนกันนะครับ ปุ่มเปิด ลดเสียง เพิ่มเสียง เปลี่ยนเอฟเฟกต์โทนเสียงนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเปิดตัวนี้แล้วดูที่ไฟตรงนี้นะครับ กดเปิด ดูไฟครับ กดค้างครับ อ่า ตัวนี้เป็น mix สอง ถ้าผมกดปุ่มลดเสียงลงมา ไฟตรงนี้จะหายนะครับ กดตึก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 อ่า ถ้าลดลงสุดปุ๊บ ไฟจะหาย เดี๋ยวผมจะฮัลโหลนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ดังแล้ว แต่ถ้าบวกขึ้นมานะครับ ไฟจะติด เห็นปะอันนี้จะดังแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
นะ อันนี้หนึ่งกิก สอง สาม
ฮัลโหล
สี่ ห้า หก
ฮัลโหล
เจ็ด แปด เก้า
ฮัลโหล
เห็นปะมันจะดัง มันจะดังขึ้นมากๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอหรี่ไว้ก่อน mix สองนะครับ ทีนี้มาดู mix หนึ่ง กดเปิด mix หนึ่งต้องติด โอเค mix หนึ่งเดี๋ยวผมหรี่เสียงก่อน โอเค จบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเพิ่ม เห็นไหม ถ้ามันเชื่อมต่อไฟจะติดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้นะ ปิดตัวซ้ายนะครับ ไฟ mix หนึ่งจะต้องดับ อ่ะ เห็นไหม ผมจะให้ดูว่า เนี่ย ถ้าเชื่อมต่ออยู่ไฟ ไฟจะติด ตรงนี้ไม่ได้เชื่อมต่อไฟจะดับก็ตามสถานะนี้เลยนะครับ เปิดปุ๊บ โอเค ดังแล้วนะครับ ความดังเร่งเสียงลดเสียงแยกอิสระนะครับ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เดี๋ยวผมลองฮัลโหลก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้เบา อันนี้ดังนะ แต่เอฟเฟกต์เสียงเหมือนกัน พอเปลี่ยนเอฟเฟกต์เสียงปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนด้วย
ฮัลโหล
โหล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  เห็นไหม ดูนะ
ฮัลโหล
โหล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  อันนี้ก็ต้องโหลโหลโหลนะครับ
ฮัลโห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 ล
แต่จะโหลโหลโหลดังกว่า นึกออกไหม ก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆ หรือเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซ้ายล่างเนี่ย ฮัลโหล อันนี้เสียงใหญ่ อันนี้ก็ต้องใหญ่ อ่า ใหญ่แต่ดังกว่า ประมาณนั้นนะ เพราะเพราะความดังเสียงเราเราตั้งไว้ต่างกันนะครับ แต่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง สอง สาม สาม จุดนี้ อันไหนก็ได้ เอฟเฟกต์จะเปลี่ยนไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดหนึ่งก่อน อ่ะ ต่อไปมา test ปุ่มนี้นะครับ Reverb กับ Echo เดี๋ยวลอง Echo ก่อนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโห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 ลแต่ Reverb
ฮัลโหล
มันจะมี Echo แต่มันจะถี่
ฮัลโหล
เห็นไหม มันจะไม่กระเพื่อม แต่ถ้า Echo ปุ๊บ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคนะครับ ความต่างของสองอันนี้ โอเค จบแล้ว สำหรับการเชื่อมต่อเสียงเพลงกับไมค์ทีนี้เราจะร้องคาราโอเกะนะครับ เราเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ แล้ว search ชื่อเพลงนะครับ อย่างนี้ เจ้ารจนาเอ๋ยไม่มองเจ้าชายเสียงเงาะเป็นท้องอะไรนะครับ อ่า ไม่เป็นไรเพลงไหนก็ได้นะครับ พอเราได้เพลงขึ้นมาปุ๊บ เพลงใหม่ๆ มันจะเป็นเนื้อร้องกับ sound มาพร้อมกันใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องการตัดเนื้อร้องออก เรากดตรงนี้นะครับ vocal cut นะครับ กดปุ๊บ เดี๋ยวผมขอรีก่อน เลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าผมกด play ปุ๊บ ตอนนี้มันจะเป็นเสียงดนตรีอย่างเดียว ไม่มี ไม่มี ไม่มีเนื้อร้อง อ่ะ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการคำบรรยายนะครับ กดไปที่เฟืองมุมขวาบน แล้วคำบรรยายแทนเสียงกดเข้าไปครับปุ๊บ แล้วกดคำว่าไทย เดี๋ยวนะ ถ้ามีเนื้อร้องนี่นะครับ มันจะขึ้นมาแล้ว เจ็ดธิดางามเหมือนนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายลอยหัวเมืองนะครับ เราก็สมมุติแล้วกันนะครับว่าตอนนี้มีเสียงอยู่นะ อ่า เห็นไหม มันจะมีแค่เสียงดนตรี ส่วนเสียงร้องเราก็จะร้องโดยการเปิดไมค์นะครับ เชยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าผมเร่งเสียงขึ้นมา มันจะมีดนตรีนะ แล้วเราก็ร้องผ่านคาราโอเกะนึกออกไหมนะครับ อันนี้พยายามจำลองเพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> เสียงมาไลฟ์เพื่อฝากชีวิต เสียงโดนลิขสิทธิ์นะครับ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับ มีอะไร อันนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มเสียงดนตรีกดปุ่มนี้ค้างครับ ลดเสียงดนตรีกดปุ่มนี้ค้างครับ อันนี้เปลี่ยนโหมดการทำงานครับ ก็ใครเสียบ ยู เอส บี เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบการ์ดนะครับ อันนี้ก็ชาร์จด้วย Type C นะครับ จบแล้ว สี่ อันล่าง อันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ปิดเครื่องก็กดตรงนี้ค้างครับ ตืดๆๆไฟดับจบครับผม